ต้านกระแสไม่ไหวโทนี่เคลื่อนไหวหลังแฮชแท็กโทนี่รากแก่นพุ่งติดเทรนด์ เรียกว่าเดือดทั้งโซเชียลเมื่อโทนี่รากแก่นออกมาโพสต์ภาพทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมกับบอกว่าผมอยากเห็นนายกคนใหม่จนแฮชแท็กโทนี่รากแก่น พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวท่ามกลางพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายจนต่อมาเกิดดราม่าอย่างหนัก ล่าสุดเขาได้ออกมาเคลื่อนไหวขอโทษแล้วว่าผมขอโทษสำหรับโพสต์ก่อนหน้าที่ใช้คำไม่เหมาะสมสมควรที่คุณคุณจะไม่พอใจครับให้อภัยผมด้วยครับผมขอโทษคุณทิมด้วยครับโดยส่วนตัวผมชื่นชอบนโยบายของคุณทิมผมยืนยันว่าผมต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นผมไม่เอาเผด็จการและไม่ชอบการใช้ความรุนแรงไม่ชอบการทำร้ายประชาชนพร้อมแคปชั่นเพิ่มเติมว่าพลาดไปแล้วครับให้อภัยผมด้วยนะครับ